เฮ้ยเอายังไงอะงานนี้ ด้วยมันดูดดีด้วยอะ มันดึงไม่ไปอะ อุ้ย เอายังไงงานนี้ สวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel โหเครื่องนิ่มมากครับท่านผู้ชม พามาอยู่กับรถขุดคูโบต้าครับ U55 ครับแบบคุณตา ไม่รู้ว่าขนาดกี่ตันนะครับสำหรับตัวนี้ ลุยงานขุด สระแล้วก็เหวี่ยงดินขึ้นมาครับตอนนี้พื้นที่ก็น่าจะค่อนข้างจะ น่าจะจมนะ <coughs> เป็นรถกระทัดรัดครับความเร็วนี่ไม่ต้องสืบสำหรับคูโบต้านะครับผม ลุยได้ทุกงานครับไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ครับ ถือว่าน่าจะเป็นตัวขนาด5ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับเรื่องข้อมูล แต่เป็นช่วงล่างใหญ่นะ มาดูการทำงานครับ ระบบนิ่มครับ กระบอกดำ ป๊าด ต้นมะพร้าวไหม เป็นแบบว่ารถครอบครัว ไม่ต้องใหญ่มากครับเล็กๆก็สามารถออกงานได้นะครับท่านผู้ชม ดูเร่งเครื่องเบาๆเองอะ สามารถทำงานได้นะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับยืนอยู่ตรงนี้ ขำแล้วครับ เอา ได้ไหมคุณตา งานนี้ บืนมีบืน <laughs> มียุบแล้วครับเกือบมิดแท็กแล้ว โอ้ขึ้นไม้แล้วปลอดภัยแล้วครับ <coughs> ดูเร่งเครื่องเบามากครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นเครื่อง4สูบ Direct Injection นะ อินเตอร์วัลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ มุกใหญ่ๆครับ ดูดิ เร่งเครื่องเบาๆ สามารถเดินได้แบบสบายครับ มันแรงจริงๆ เราดูแต่ตัวใหญ่ครับ เรามาดูตัวเล็กกันมั่ง ตา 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 หุย หน้าทิ่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าจมนะ เฮ้ย เฮ้ย เอายังไงอะงานนี้ อุ้ย ลำบากแล้วแบบนี้ครับ ดันดินทิ้ง อ่ะ ไปไหม หน้าทิ่มลง เยอะ เฮ้ย โอ้โห ดูดไหม งานนี้ เฮ้ย เฮ้ย งานเข้าแล้วครับ ดินดูดด้วย ยืดสุดแล้ว เอาไงตา เอาไงตาเนี่ย โอ้โห ดูดด้วย ดินดูดด้วยเนาะ
เอาจังไหนนี่ ฮะ เป็นหยัง นี่มันจมอยู่ดิ
จมเนี่ย
จม จม จังไหนล่ะ
<laughs> ตาออกมากี่ปีแล้วนี่
ฮะ
ตาคันนี้
4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว โอ้
ทำงานไหน
ทำงานอยู่บ้านน้อยครับ
ทำอะไร
ขุดสระนี่แหละครับ พอดีมาสั่งข้าวก็เห็นลุงขุดพอดี
รถใหญ่นี่
รถใหญ่ 104
อยู่ไหน อยู่แถวบ้านเรานี่นี่
ครับ
เอายังไง ฮะ เดี๋ยว
เอาลองต่อ งานนี้ จมเอง ดูอะมันดูดนี่ด้วยอะมันดึงไม่ไปอะ
ลุงแกอายุเท่าไหร่
ไม่รู้ รถออกได้ 4-5 ปีครับ
หมดแล้ว หมดแล้ว ฮะ หมดแล้ว
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ